สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดูงานเข้าแบบนะครับนี่ งานเข้าแบบคานชั้นหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เราจะเทคอนกรีตคานชั้นหนึ่งกันนะครับตอนนี้ก็กำลังเข้าแบบอยู่นะครับ ทีมงานก็กำลังเอาแบบฟิล์มดำลงนะครับเพื่อที่จะ ไปเสริมตัวที่แบบ ไม่ถึง หัวเสานะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง ตีตัว แบบนะครับเข้าไป ในตัวคาน ข้างคานของเรานะครับ นี่เราต้องเสริมนะครับนี่ต้องเสริมนะครับ พอเราเรียงแบบเสร็จแบบนี้แล้วนะครับเราก็เอา เสาตุ๊กตานะครับหรือว่าเสาตู้นะครับไปต่อข้างคานเพื่อที่จะ ล็อกให้มันแน่นนะครับเราเทคอนกรีตจะได้ไม่แตกนะครับถ้าแบบแตกนี่เรื่องใหญ่นะครับมันมีเรื่องทั้งค่าลงค่าแรงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ปูนด้วยนะครับปูนอาจจะไม่พอนะครับ อันนี้เป็นมุมสูงนะครับ นี่ เป็นมุมสูงถ่ายมุมสูงให้ดูนะครับ ก็ ค่อนข้างดีครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ถ้าฝนตกก็คงทำงานลำบากนะครับแต่ว่าตอนที่เราผูกเหล็กคาน ชั้นหนึ่งเนี่ยฝนตกลงมานะครับ แต่ดีเราเทลินไว้นะครับนี่เราเทลิน ตัว ใต้ท้องคานเอาไว้นะครับ หนึ่งมันทำงานง่ายนะครับ ทำงานง่ายแล้วก็ ป้องกันความชื้นด้วยนะครับ ก็ข้อดีของการเทลีนนะครับก็คือ ทำงานง่ายป้องกันความชื้นจากด้านล่าง เพื่อที่กระทบกับท้องคานของเรานะครับ อันนี้ก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับไม่พูดซ้ำแล้วกันเนาะ ถ้าเข้าแบบเสร็จวันนี้ครับก็คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้ก็จะได้เทคอนกรีตกันนะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ ก็จะ เป็นโซนห้องน้ำนะครับส่วนช่างอาคมอยู่นะครับเป็นโซนห้องน้ำ เทคานเสร็จแล้วก็เอาดินเข้านะครับ เอาดินเข้าในตัวอาคาร ดินก็โพกอยู่นี่ครับนี่ ดินพวกนี้แหละ ที่เข้าไปในตัวอาคารนะครับ ไม่พอก็ต้องซื้อเสริมนะครับ แล้วก็บดอัด ดินนะครับบดอัดดิน แล้วก็เทพื้นนะครับ นี่เป็นเส้นเชือกนะครับที่เป็นไกด์ไลน์ของ แบบข้างคานนะครับ ผังบริเวณสำคัญนะครับผังบริเวณเรา เอาออกยังไม่ได้นะครับ อย่างนี้ยังหมุดตรงนี้นะครับนี่ ผังนี่ตีไว้ตั้งแต่ ก่อสร้างครั้งแรกเลย นี่ เดี๋ยวเราก็มา นี่เชือกสีแดงเรามาทิ้งดิ่งลง พอเราทิ้งดิ่งลงตรงนี้นะครับ ทิ้งดิ่งลงตรงนี้นี่ เราก็จะได้ตัวแบบด้านนี้กับแบบด้านนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า เข้าไปเลยเด้ เขาจังใดก็เขาได้บ่แม่นนะครับ นี่ก็ขึงไว้ทุกลายเลยนะครับ ขึงไว้ทุกลายเลย ขึงไว้ทุกลายเลย จะเป็นบรรยากาศ การเข้าแบบนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเช็คอีกทีนึงครับว่าเข้าเสร็จหรือเปล่านะครับ ตัวไหนไม่ถึงก็เราก็ต้องเสริมแบบฟิล์มดำนะครับ อย่างโซนตรงนู้นนะครับ กับโซนตรงนี้นะครับ เหล็กเสริมก็ผูกครบเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเข้าแบบ ตอนนี้ก็ กำลังยึดหลักนะครับ ยึดหลักเสาตุ๊กตา ไม้ ยูคาเราไม่พอนะครับ ต้องเอามาเสริมอีกในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ไปซื้อมาแล้วก็รีบทำ จะได้เทช่วงสายๆนะครับ เทปูน ใส่ฟิล์มดำตัดปลาเนี่ยพ่อยืนบ่ ซอยเอา เดี๋ยวที่ส่งสายๆพอดี ผมไปซื้อมากสิประมาณ3 โมงนะมานี่ ตีแบบแน่นที่สุดแหละจังเท่จังสั่งเขามา
เขาได้เลยตาให้ช่างของเราที่มันนี่ เปลี่ยนทางเร็วกัน
ได้ยืน
อันนี้โซนห้องน้ำนะครับเนี่ย เหลือตัดปะนะครับ ตัดปะแล้วก็ค้ำยัน ทั้งด้านในและด้านนอกให้มั่นคงที่สุดนะครับ เพราะคานเรามีขนาดอยู่ที่ 15 เซน ลึก 40 เซนนะครับ แรงดันของปูนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ค้ำยันเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าแบบแตกก็ไม่คุ้ม พรุ่งนี้ไทยก็จะถ่ายบรรยากาศให้รับชมนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ